สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋น อรรถพลลำเพลิน Official อีกจะคลิปกันครับก่อนไปนอนพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เริ่มแล้วครับพี่น้อง ตอนแรกเพิ่นมาจุดว่า หันไปทางนี้ หันไปทางตลาดเอาไปมาเพิ่นเฉียงนะครับเฉียงไปทางวัด เพิ่นคือว่าจังซั่น
ตั้งเวทีแบบฟักลาบแนวเขาฟักลาบใส่
บ่บ่บ่ <laughs> เฉียงบ่แม่นเขียง
เขียงมันคือกันติ
มันสิคือกันจังได๋เฉียงมันเป็นจังไดเอาซั่น
ภาษาเว้าเนาะภาษาเว้า
โอ้
โอ้ยน้ำมันจังฟ้าบัดนี้พ่อ
<laughs> เป็นจัง
นี่แค่สิบ่ข้ามหำข่อยตีน้ำจังฟ้านี่เนี่ย
ปลาผักบุ้งว่ามันน้ำบักหลายเลย
น้ำจังฟ้านี่บอกไปไปลงมาเนี่ย
การที่ลงลงลงซับปลานี่เขาต้องเบิ่งนะมันบ่พ่อว่ามันว่าสิขึ้นอยาก
กับเมียนมันขึ้นอย่างลงก็ลง
แม่น้ำท่วมน้ำท่วมป่าเลยสิไปว่านเนี่ย
สิได้
สิงมจังได๋เอาสมมุติว่าสม
บ่มีหม่องขอนหม่องห้อมยังเม็ด
เอาแหนั่นเด้เขาเอิ้นแหหยังอะที่ว่านไปแล้ว ดึงเอาไหมพ่อเอิ้นแหแหหยังจังซั่น
นี่เฮา
แหหาวแม่นบ่แต่ว่ามันบ่ได้อรรถรสซ้ำงมหมอเนาะพ่อเนาะ
คันน้ำเลิกก็สู้บ่ไหวดอกบ่คือกันงี้
อะไร
เพิ่นเว้าโพดพอไปงุ้มแหกันกี้เมื่อวานแหของต่อไป
ครับ
น้ำบักคุ้นเด้
ลงไปอันนี้บ่
เออลงไป
ปลด
เออลงไปนั่งเล่นอยู่หั่นเครื่อง
โอ้ยเอาดีๆเอาซะละ
เนี่ย
โอ้ย
ลงไปนั่งเล่นเครื่องชั่วโมงมันจะคอยเอาปลาขึ้นมาเอาซุ่มขึ้นมาทางเทิง
เฉพาะละมุดน้ำหลายครับ
เออ
ใหญ่มากแล้วเป็นเชีย
ผมยัง
ฮะ
ขึ้นมาทางเทิงเขาเจ้าหนีไม่บ้านเหมือนเลยบ้านเพิ่นไปไสมา
นี่แหละผมบ่สงสัยเลยว่าเราเป็นคนจังซี่
เอาเอาพ่อมันมันแนวห้าหลายนี่พ่อ
โอ้ยห่ายังเครียดก็
คือคือคันน้ำเลิกคันคันเกินนี่ไปเนี่ยมันก็ถือว่าเลิกครับสำหรับสำหรับ
การ
ตึกแห
ตึงแห
เงี้ยเลิกเรียกว่ามุดลงไปสวัสดิ์ฮอดพื้นพื้นนี่มันพ่อขึ้นเลยไหม
อ่า
เขาต้องเขาต้องเฉลี่ยเวลาเวลาเขายันโตขึ้นเรื่องหิวน้ำอีก
หา ครับ เว้นว่าสิเอาอยู่สุด
คันที่บ่บ่รอสิขาดใจยังยันนี่อันตรายแห้ง
แม่นหูอีกเนาะน้ำมันดันเนาะแห้ง
อยู่บ้านเคยมีนี่มันหลงน้ำเขาเอิ้นว่าหลง
จังได๋ลงน้ำ
ไปตกเอ้ยไปตึกแหเฮียนั่นแหละ
ว่าแม่น
เฮียว่างว่าไอ้ว่านแหไปก็ลงไปบัดขึ้นมามุดไปใส่ต่ำแต่เฮีย
เอา
ขนาดเรียกมีแค่ลำเดียวเนี่ยคือมันมันบ่ฮู้ทางสิออก
สิไป
เราเวลามุดขึ้นไปซาวก็ซาวถึงแต่ทางเหย้าเรียมันเหย้า
อ๋อ
มุดทางนี้ก็ต่ำทางนี้ก็ต่ำทางนี้ก็ต่ำ
แค่ที่
แต่ว่าเออแม่นได้สิออกทางข้างก็ก็คิดไปคนก็สงสัยว่าทางข้างเหรอเนี่ยแต่ว่าขึ้นไปมันบ่แม่นแค่ตายแล้ว
แคบๆ ลงน้ำ
เนี่ยซุมนั่งเทิงเรือได้เอาไม้เคาะบอกเอาเอาเอาไม้เรือไม้พายเรือเคาะบอกสัญลักษณ์ว่าหัวอยู่ทางไหนท้ายอยู่ไสนะมันเขาเจ้าไปตึกอีดูมันสิเกิดความเคยชินเองดอกเพราะว่าผู้หนึ่งสินั่งท้ายบ่ล่ะเวลาว่านน่ะผู้หนึ่งสินั่งหัวผู้ว่านอยู่ทางหัวผู้นี้ผู้เป็นผู้พายนี่ใช้สัญลักษณ์เอาไม้เคาะเอาเคาะบอกเอา
โอ้ อา หลง ครับ ครับ <chuckles>
เคยมีเอาคือแล่นไวๆมาๆแม่นก๋วยเตี๋ยวอั่น
อันใด
ป๊อกแป๊กแม่นบ่
ปอกแป๊กคือหยังครับ
มีชื่อนี่ป๊อกๆไหม
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆไหม
คือหยัง
เฮ้ยบ่รู้จักก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเขาเขาสิเคาะเด้มันสิมีไม้เคาะเนี่ย
อ๋อมันกะลอบ่ กะลอ ยังมีอยู่บ่ซุมื้อนี้
นี่
โอ้
แล่นไปนำหน้าโรงงานนำนั่นเขาสิเคาะป๊อกๆนี่คือสัญลักษณ์ว่าก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
โอ้โฮ
เออคันคัน
เป็นกะลอบ่ครับ
เออคันสูสิกินตำบักหุ่งบ่ต้องมาเพราะว่ากูบ่มี
<chuckles>
เออเคาะบอกป๊อกๆๆมาแล้วไปก่อน
ไปไส
นี่เนาะ
โอ๊ย
เขาเคาะแล้วไหม
นี่ครับพี่น้องเป็นเกร็ดความรู้ เว้ากันเรื่องแหนะครับ จ๊ะจี้จ้อยกับพ่อวันจักหน่อย วันนี้เรามาเบิ่งนะครับพู้น ทีมงานเราเร่งเลยครับวันนี้ สิบโมงกว่าๆเลยครับพี่น้องครับ ปกตินี่บ่ายโมงเลยต้องตั้ง อืม แต่ว่าทีมงานเพิ่นว่าเร่งให้มันแล้วหั้นนะ มื้อนี้เขาเจ้าคือตั้งเร็วแท้พ้อ
เพิ่นอยากพักเด้ตั้งแล้วเพิ่นก็ได้พักเด้นี่คันตั้งไว้แล้วก็มีเวลาพักโดนนี่ที่เวทีเพราะว่าต้องท่าระบบอื่นขึ้นแล้วเพิ่นจึงมาใส่ไฟเทื่อเดียวเลยนะ
แม่นบ่ แล้วคือนั่นเด้ ครับ ครับ ครับผม นี่ผู้ลางคนสงสัยว่า อันนี้หนักปานใด บ่หนักเนาะยก
บ่น่ะ
ยกแล้ว
มันก็เบากว่าเหล็กอยู่
แม่น อุ๊ย เบากว่าหลายครับ
ฮ้อนๆ
<chuckles> นี่เบาเดะนี่ เบา เบากว่าเหล็กหลาย คันเปรียบ คันเปรียบเหล็กขนาดส่ำกันนี่ โอ้ พู้นพี่น้อง ย้ายนั่งร้าน ทีมงานคุณภาพดี เขาเจ้าคือ ให้เฉียงไปทางวัดพ้อ เขาเจ้าคือให้เฉียงไปทางวัดแท้นะ
ให้เสียงโดยพันธมิตร
คือว่าซั้น
เอ้าบ่เคยเบิ่งหนังติให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรนี่
เฉียง โอ๊ย สิเอา
บ่เอาสาระ
นำสาระ <chuckles> ปวดหัวนำพ่อวันครับพี่น้อง นี่ล่ะถือว่าเป็นความสุขของผู้เฒ่าเพิ่น อยากเว้าหยังก็เว้าไป เรามีหน้าที่ฟังแล้วก็ถิ้มทุ่มไปครับ <chuckles>
ไปคิดก่อน
อ้าว <chuckles> อืม นำทีมโดยพ่อเอ็ดดี้นะครับ
นำนำทีมโดยผู้ออกก่อนอ้าวงงอีก
บ่ได้งง บ่ บ่ไปต่อซื่อนี่ล่ะ
อันอันนี้เว้าใส่นำพยากันใช่เนาะโอ้ยเศร้าเว้าเด้อพะยมัน
<chuckles> เป็นหยัง
มันบ่เป็นตาอยากหัวพะนะ
อ๋อ แม่น มันเครียด
เออ
<laughs> เอาไปหยอกช่องเลาดูอยู่เนาะ <laughs>
แล้วถ้าไปหาเลายามใดต้องหามุกเด็ดๆเด้
เด็ดอยู่ไสล่ะ
คันมุก คันมุกบ่เด็ดเลาโอ๊ยเซา
เอ้ยเศร้า ย่างหนีโลด <chuckles> อีกคลิปหนึ่ง แดด โอ้โฮ แดดแรงครับ เอากำลังใจช่วยทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังครับ
อือฮึ
คนมักนี่เก่งเนาะ โอ้ นี่ว่ามันตรงบ่ตรง
อือ เลา เลาย่างซุมื้อเนาะ เลา
รู้แนมอยู่นำเวทีซุมื้อเนาะ
เกิดความเคยชินเองเด้
ครับ แล้วก็บางหม้องมันน้อย มันน้อยจั่งซี้ก็เขาเจ้าลงให้มันพอดีนี่แหม ผมงึดหลาย
เลามาฮอดปุ๊บเลาก็สิก้าวลงซะก่อนอันดับแรก
ตามความกว้างของนั่งร้านแม่นบ่ เอาให้มันใกล้เคียงกันเนาะ
สิบก็บ่เกินสิบเซนดอกเลา
ครับ เพราะมันตั้งซุมื้อเนาะ
อืม
เก่งอีหลีพี่น้องทีมงานเบื้องหลังนะครับ เกิดความชำนาญ
ประเทศลาวเอิ้นผู้คักแน่
ครับ ทราบ
ผู้เชี่ยวชาญแหม
ทราบ ผมทราบอยู่ <laughs> ต้องทราบเดะ <laughs>
บัดนี้ คันผู้สนับสนุนเอิ้นผู้ซุกยู้พะนะ
<laughs> ก็แม่นตั่ว
อืม ผู้ซุกยู้
กำลัง
เป็นตาขี้เดียดแต่อั่น อันนั้นล่ะ
อิหยัง อันใด
เป็นตาขี้เดียดแต่ผ้าอนามัยล่ะประเทศลาวเอิ้น
เป็นหยังเขาเอิ้นว่าจั่งใด
ผ้ายันกันโลหิต
เอ้า
เอาอีหลีประเทศลาว
เขาเจ้า ก็เขาเจ้าเอิ้น
ผ้ายันกันโลหิตว่าแหม
ได้แต่ชื่อหนังพี่น้อง ชื่อหนังก็กินขาดแล้วพี่น้อง ผมรู้จักหนังอันนี้บ่ <laughs> Aquaman <laughs> ชื่อ ชื่อไทย Aquaman น่ะนะ ชื่อลาวชื่อเทพบุตรมุดน้ำ <laughs>
บ่ฮาว่ะ มันบ่คือ
บ่ ก็มันอีหลีก็เทพบุตรมุดน้ำ ก็ชื่อหนังแหม <laughs> เออ เพิ่นก็สิฮาแต่มุกเพิ่นแหล้วเนาะ <laughs>
เออ
บางมุกเครียดคือสิตายนี่
ไอ้หนูหนูน้อยพเนจรได้บ่
<laughs>
เขากับเรื่องอันอิหยังวะ อ้ายทิดเฮียงม้างฮังอีเกียแหม
โอ้โฮ
ชอหลิวเฮียงถล่มวังค้างคาวแหม
<laughs>
อ้ายทิดเฮียงม้างฮังอีเกียพะนะ
แต่เขาเจ้าตั้งชื่อหนังจั่งซี้อีหลีเดะ
แม่นอีหลี
โอ้
เขาก็ประเทศเขาเจ้าเนาะ
ลาวเนาะ
ภาษาเขาเจ้าเนาะ
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องครับ
เริ่มบ่ติดตามแล้วเนาะ
เป็นกำลังใจให้
มาหาพ้อแล้วนี่เขาเจ้าสิเอิ้นเริ่มบ่ติดตาม
ให้ ทีมงาน เบื้องหลังสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คืนนี้ครับ บ้านเป็ดขอนแก่นครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ